คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี เนื่องจากในหมู่บ้านของเจ้าของเรื่อง มีการเล่าขานถึงตำนานบึงน้ำพิศวง ซึ่งตั้งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลจากบ้านของเจ้าของเรื่อง ซึ่งตัวเธอเองก็ไม่เคยพบเจอผีอย่างที่ชาวบ้านเขาเล่ามาเลยสักครั้ง จนกระทั่งในคืนวันพระใหญ่คืนหนึ่ง มันกลับมีเหตุการณ์บางอย่าง ที่ทำให้เธอได้รู้ว่าสิ่งที่ชาวบ้านคนอื่นเล่ามามันเป็นความจริง แถมเธอยังได้ทราบเรื่องราวจากสัปเหร่อของวัดภายในหมู่บ้าน ที่ทำให้รู้ว่าสาเหตุการปรากฏตัวของสิ่งลี้ลับมันมาจากอะไร กับเรื่องที่มีชื่อว่า วงมโหรีแห่งบึงน้ำมรณะ ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน กดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณกิต ซึ่งเขาได้ส่งเข้ามาทางเพจ Facebook เล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกตามเคยนะครับ โดยเรื่องราวที่คุณกิตส่งเข้ามาเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณอาของเขาเอง และในที่นี้ผมขอเรียกคุณอาว่าอาตุกแล้วกันนะครับ นอกจากนี้ผมยังต้องขอให้ชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว และเหตุการณ์ในเรื่องก็เกิดขึ้นในอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณ โดยอาตุกบอกว่าในช่วงที่เกิดเรื่อง ความเจริญในพื้นที่ดังกล่าวนี้เทียบไม่ได้กับปัจจุบันเลยนะครับ หมู่บ้านต่างๆถูกแบ่งออกเป็นโซนๆ โดยมีถนนลูกรังที่เปรียบเสมือนจุดแบ่งเขต ส่วนรถเมล์ที่ให้บริการสำหรับสัญจรเข้าตัวจังหวัด มันก็มีอยู่แค่ไม่กี่รอบให้เลือกสรรสำหรับผู้โดยสาร วิถีชีวิตของชาวบ้านเป็นไปอย่างเรียบง่าย และกำลังอยู่ในช่วงที่ไฟฟ้าแผ่ขยายความเจริญเข้ามา บ้านของอาตุกตั้งอยู่ในหมู่ที่สามซึ่งถ้าหากเอาเจดีย์อิฐแดงของดอนเป็นศูนย์กลางบ้านของเธอก็จะอยู่ห่างออกไปทางด้านทิศตะวันตก หากพูดง่ายๆก็คืออยู่ทางด้านหลังของเจดีย์นั่นเองครับ โดยหมู่บ้านแห่งนี้จะถูกแบ่งออกเป็นหลายพื้นที่ตามถนนดินแดงที่ตัดผ่านกลาง แต่ถ้าหากมองไปทางทิศตะวันตกใกล้กับบ้านของอาตุก ทุกคนก็จะเห็นเป็นพื้นที่รกร้างที่เต็มไปด้วยหญ้าเขียวๆขึ้นเต็มไปหมดแต่ความจริงแล้วหญ้าบริเวณนั้นมันคือต้นกกซึ่งเป็นพืชน้ำนั่นหมายความว่าภายใต้พื้นที่ที่ดูเหมือนจะเป็นที่ดินแท้ที่จริงแล้วมันคือพื้นน้ำที่ถูกต้นกกหนาทึบขึ้นปกคลุม อาตุกบอกว่าบึงน้ำแห่งนี้เคยอุดมสมบูรณ์มากๆในอดีตถึงขนาดที่เคยมีคนสามารถจับจระเข้ได้จากที่นี่เลยทีเดียวนั่นแสดงให้เห็นว่าบึงน้ำแห่งนี้มีขนาดที่ใหญ่และลึกพอสมควร มีหลายครั้งที่ชาวบ้านใช้เรือโป่งเล็กๆพายฝ่าดงกกหนาเพื่อลงไปหาปลาในบึงแต่สิ่งที่ชวนให้รู้สึกหวาดกลัวนั่นก็คือ บางครั้งชาวบ้านเหล่านั้นก็ไม่เคยได้กลับขึ้นมาแถมยังไม่มีใครพบร่างของพวกเขาอีกด้วย เหลือเอาไว้ก็แต่เรื่องเล่าขานว่าบางทีพวกเขาอาจจะถูกอะไรบางอย่างดึงลงไปสู่ความลึกของบึงน้ำ ในยุคสมัยนั้นเทคโนโลยีและการทำงานของหน่วยงานต่างๆยังเข้าไม่ถึงพื้นที่ชุมชนในชนบทเท่าที่ควร หากมีเหตุฉุกเฉินหรือว่ามีคนหายการออกค้นหาจึงมีแค่การรวมตัวของชาวบ้านโดยผู้ใหญ่บ้านก็จะเกณฑ์ชาวบ้านที่สมัครใจ แล้วออกไปเดินตามหาในบริเวณที่มีข่าวคนหายแต่ถ้าหากเป็นพื้นที่บึงน้ำตามที่ได้กล่าวมา ผู้คนที่ออกตามหาก็จะไม่ค่อยกล้าเข้าไปใกล้จุดนั้นสักเท่าไหร่ นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้คนหวาดกลัวเข้าไปอีกนั่นก็คือความเชื่อที่ว่ามีวิญญาณสิงสถิตอยู่ในบึงน้ำแต่อาตุกที่เป็นคนพื้นที่ก็ไม่เคยได้เห็นกับตาตัวเองสักทีได้ยินก็แต่เพียงเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมาจากนักหาปลาที่ออกล่าปลาในตอนกลางคืน บ้านของอาตุกเปิดเป็นร้านค้าเล็กๆในเขตชุมชน ที่มีหนังสือพิมพ์ให้คนในหมู่บ้านมานั่งอ่านด้วยกันนั่นจึงกลายเป็นสถานที่รวมตัวของผู้คนในหมู่บ้านแห่งนั้นที่มาพูดคุยและเล่าเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงเรื่องลี้ลับที่ชวนขนลุก และหนึ่งในนั้นก็จะมีลุงชาติที่เป็นนักหาปลาผู้มากประสบการณ์ในพื้นที่ ที่มักจะนำเรื่องราวแปลกๆมาเล่าให้อาตุกฟังอยู่บ่อยครั้ง มีครั้งหนึ่งที่ลุงชาติเคยเล่าให้อาตุกฟัง ว่าแกประสบพบเจอกับเหตุการณ์แปลกๆบริเวณบึงน้ำใกล้กับบ้านของอาตุกแต่เรื่องที่พีคที่สุดคงหนีไม่พ้นเรื่องที่เขาไปพบกับเรือลำหนึ่ง ที่ลอยโคลงเคลงอยู่กลางดงกกในคืนที่มืดมิด ห่างออกไปจากตลิ่งไม่ไกลมากนัก โดยลุงชาติบอกว่าเรือลำนั้นมีตะเกียงที่จุดทิ้งไว้ราวกับเจ้าของเพิ่งจะลงจากเรือไปได้ไม่นาน ภายในเรือมีรองเท้ายาเส้นรวมไปถึงสิ่งของที่จำเป็นในการหาปลาต่างๆแต่พอกวาดตามองดูรอบๆกลับไม่พบใครที่อยู่บริเวณนั้นเลย ขณะที่ลุงชาติลงไปสำรวจเรือทันใดนั้นน้ำใต้เรือมันก็เริ่มเดือดปุดๆอย่างน่าสะพรึง และสิ่งที่โผล่ขึ้นมาก็คือโครงกระดูกของใครบางคน โดยโครงกระดูกดังกล่าวมีเลือดสีแดงติดอยู่แถมยังมีเศษเนื้อเปื่อยยุ่ยเป็นริ้วติดขึ้นมาด้วยแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือโครงกระดูกดังกล่าวมันขยับได้ แล้วมันก็ค่อยๆหันมาทางลุงชาติก่อนที่มันจะยื่นมือออกมาคล้ายกับพยายามจะจับตัวลุงชาติให้ได้ลุงแกจึงไม่รอช้ารีบพายเรือออกจากจุดนั้นในทันทีจนพุ่มของต้นกกที่ลอยอยู่เหนือน้ำแหวกเป็นทาง ซึ่งหลังจากคืนนั้นแกก็นอนจับไข้ไปหลายวันเลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องเด็ดของลุงชาตินั่นก็คือเรื่องผีเต่าที่ลุงแกมักจะหยิบเอามาเล่าในวงสนทนาบ่อยๆ และไอ้ผีเต่าที่ว่าเนี่ย ลุงชาติพบมันในวันที่แกนั่งอยู่ริมตลิ่ง ขณะที่กำลังเตรียมเรือเพื่อที่จะลงไปหาปลาในดงกกซึ่งวันนั้นระหว่างที่ลุงกำลังจัดเตรียมอุปกรณ์ลุงแกก็ได้ยินเหมือนมีบางสิ่งกำลังว่ายน้ำตรงมาหาส่งผลให้ต้นกกแหวกออกเป็นทางลุงชาติจึงรีบกระชับไม้พายเอาไว้ในมือเพราะคิดว่ามันอาจจะเป็นจระเข้ตามที่ชาวบ้านคนอื่นเขาเล่าขานกัน เมื่อเตรียมรับแรงปะทะแล้วสิ่งที่ทำให้ต้นกกสั่นไหวก็ปรากฏตัวออกมา ลุงชาติบอกว่ามันมีลักษณะเหมือนกับเต่าแต่สิ่งที่ทำให้แกตะลึงจนตาค้างนั่นก็คือส่วนหัวของมันที่มีลักษณะเหมือนกับใบหน้าของคน แถมใบหน้าของมันยังบิดเบี้ยวผิดมนุษย์มนา เนื่องจากกระโหลกและใบหน้าถูกปรับเปลี่ยนตามลักษณะของเต่าแต่ลุงชาติจำได้ดีว่าใบหน้าพิศวงที่เห็นมันคือใบหน้าของเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่หายตัวไปในบึงแห่งนี้เมื่อหลายสิบปีก่อน การได้พบเจอกับเพื่อนรักในสภาพเช่นนี้ทำให้ลุงชาติรู้สึกสั่นสะท้านไปทั้งตัว และตอนนั้นก็คล้ายกับว่าเพื่อนรักของแกจะจำความผูกพันในอดีตไม่ได้เลยสักนิดเพราะมันพยายามที่จะเข้ามาไล่ลุงชาติออกไปจากบึงราวกับว่าพื้นที่แห่งนี้ไม่ต้อนรับผู้บุกรุกลุงชาติจึงต้องหนีเอาตัวรอดชนิดที่ว่าลืมเก็บอุปกรณ์ทำมาหากินกันเลยทีเดียว ในส่วนของประเด็นที่ว่าบึงน้ำแห่งนี้มีผู้คุ้มครองที่เป็นสิ่งเร้นลับก็ดูเหมือนจะมีมูลเพราะสิ่งที่ลุงชาติเจอมามันอาจจะเป็นแค่บริวารส่วนคนที่ได้พบเจอกับผู้คุ้มครองที่ว่าก็คือตาเปลืองชายชราอีกคนหนึ่งที่มักจะมานั่งอยู่ร้านของอาตุ๊กเป็นประจำ โดยแกมักจะมาเซ็นค่าเครื่องดื่มเอาไว้แล้วจ่ายรวบยอดทีเดียวในตอนสุดสัปดาห์และทุกครั้งที่ลุงชาติเล่าประสบการณ์สยองขวัญของตนเองตาเปลืองก็มักจะหยิบยกเรื่องราวของตัวเองขึ้นมาเสริมซึ่งเรื่องของตาเปลืองก็เป็นที่ชื่นชอบของชาวบ้านมากๆนะครับจนชาวบ้านบางคนต้องย้ายโต๊ะย้ายเก้าอี้มานั่งอยู่ใกล้ๆเพื่อฟังแกเล่า ตาเปลืองเล่าว่ามีอยู่คืนหนึ่งซึ่งเป็นคืนที่พายุเข้าและฝนตกหนัก ขณะที่ทุกคนในหมู่บ้านต่างพากันหลับนอนในเรือนอย่างสบายใจตาเปลืองกลับออกเดินย่ำตามตอกซอกซอยของหมู่บ้าน ผ่านสายฝนที่โหมกระหน่ำลงมาพร้อมกับหิ้วคันเบ็ดและไม้เหลาที่เตรียมมาไว้ทั้งวันเพื่อที่จะนำมันไปปักดักปลาและกบในบึงน้ำป่ากก ขณะที่ตาเปลืองกำลังปักเบ็ดไปตามชายตลิ่ง อยู่ๆแกก็ได้ยินเสียงเครื่องดนตรีไทยดังขึ้นมาซึ่งมันก็เป็นเสียงที่ฟังดูแปลกมากๆนะครับ แม้ว่าฝนจะตกหนักแค่ไหนแต่มันกลับดังชัดราวกับว่ามีคนมาบรรเลงอยู่ข้างๆหู ตาเปลืองจึงพยายามหันมองไปรอบตัวแต่ทัศนวิสัยในคืนนั้นมันก็ส่งผลให้เห็นได้แค่ไม่เกิน สี่ถึงห้า เมตรเนื่องจากม่านฝนที่ตกลงมาอย่างหนักเลยแทบจะมองไม่เห็นอะไร เมื่อรู้ว่าไม่สามารถมองหาต้นเสียงได้ตาเปลืองก็พยายามที่จะไม่สนใจเสียงดนตรีดังกล่าวนะครับ ก่อนที่จะหันมาตั้งใจทำงานให้แล้วเสร็จ พอรู้ดีว่ายังไงตัวเองก็ต้องอยู่ที่นี่อีกนาน แต่ทันใดนั้นเองเสียงบางอย่างที่แปลกประหลาดมันก็ดังแทรกขึ้นมาและคราวนี้มันก็เป็นเสียงเหมือนกับฝีเท้าของคนนับสิบที่ก้าวเดินอย่างไม่สม่ำเสมอและกำลังมุ่งหน้ามายังจุดที่แกยืนอยู่แต่ไม่ว่าจะหันมองยังไงก็ไม่สามารถมองเห็นที่มาของต้นเสียง จนกระทั่งเกิดแสงสว่างจากฟ้าแลบ มันก็เผยให้เห็นร่างของคนนับสิบ ที่กำลังเดินเรียงแถวหน้ากระดาน และเคลื่อนไหวในลักษณะคล้ายกับการรำโดยตอนนั้นตาเปลืองเห็นว่าทุกคนแต่งกายด้วยชุดไทยโบราณ ตาเปลืองตัดสินใจหยุดเดินแล้วหันกลับไปมองยังทิศที่มาของต้นเสียงเพื่อเช็คให้แน่ใจว่าตนเองนั้นไม่ได้ตาฝาดก่อนที่แสงสว่างจากฟ้าแลบจะเกิดขึ้นอีกครั้งและมันก็สร้างความสว่างมากพอที่จะทำให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นจนเผยให้เห็นคณะนางรำพร้อมกับเครื่องดนตรีไทยครบวงกำลังบรรเลงเพลงและร่ายรำอยู่ท่ามกลางสายฝน สิ่งที่ทำให้ตาเปลืองมั่นใจว่านี่คือผู้คุ้มครองของบึงน้ำนั่นก็คือพวกอสุรกายที่ลุงชาติเคยพบเจอมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นผีเต่าหน้าคนหรือโครงกระดูกจากเรือที่ผุพังต่างก็ถูกเรียกมาเป็นบริวารและปรากฏตัวอยู่รอบทิศจนตาเปลืองไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องหนีไปทางไหนเพราะตอนนั้นถูกล้อมหน้าล้อมหลังเอาไว้หมดแล้วแกจึงตัดสินใจกระโดดขึ้นเรือตัวเองที่อยู่ริมบึงแล้วพายหนีออกมาอย่างไม่คิดชีวิตในทันที เรือพุ่งทะลุป่ากกที่หนาทึบพร้อมกับสายฝนที่โปรยลงมาปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นทางแต่จู่ๆมันกลับมีบางสิ่งบางอย่างพุ่งขึ้นมาจากป่ากกพร้อมกับเสียงน้ำกระเพื่อมอย่างดังพอหันไปดูก็พบว่ามีโครงกระดูกที่ชุ่มไปด้วยเลือดและมีเนื้อเน่าเปื่อยโผล่พรวดขึ้นมากลางน้ำอย่างกระทันหันแล้วภาพที่เห็นมันก็ทำให้ตาเปลืองช็อกและหมดสติไปตรงนั้นเลย เมื่อรู้สึกตัวฟื้นขึ้นมาอีกครั้งตาเปลืองก็พบว่าท้องฟ้าในตอนนั้นสว่างจ้าแล้วและตนเองก็นอนหมดสติอยู่ที่ริมตลิ่ง ทั้งๆที่จำได้แม่นว่าเมื่อคืนก่อนตนเองกระโดดขึ้นเรือแล้วพายหนีออกมา ซึ่งเรื่องราวของลุงชาติและตาเปลืองมันก็สร้างความสงสัยในใจอาตุกไม่น้อยนะครับ ว่าสิ่งที่ทั้งคู่เล่าออกมาให้คนอื่นๆฟังมันเป็นแค่เรื่องที่พวกเขากุขึ้นมาหลอกคนอื่นหรือเปล่าจนกระทั่งมีอยู่คืนหนึ่ง ที่เรื่องราวสยองขวัญเกิดขึ้นกับตัวของอาตุกเอง แม้ว่าเธอจะอยู่ภายในบ้านก็ตามแต่บ้านก็ตั้งอยู่ไม่ห่างจากบึงน้ำพิศวงนั่นเท่าไหร่โดยคืนนั้นมันจะเป็นคืนสิบห้าค่ำวันพระใหญ่ที่พระจันทร์เต็มดวงขณะที่อาตุกกำลังจะดับตะเกียงเพื่อเข้านอนทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยดังแว่วมาแต่ไกลและทิศทางของเสียงก็ดังมาจากบึงน้ำ ราวกับว่ามีวงมโหรีกำลังบรรเลงโชว์อยู่ในความมืดและด้วยความที่บ้านของอาตุกเป็นตึกแถวที่สูงพอสมควรชั้นล่างมีไฟฟ้าใช้งานได้แต่ชั้นบนยังไม่มี เธอจึงลุกไปเสียบไฟข้างตึกหวังให้แสงสลัวจะช่วยทำให้เธอมองเห็นบึงน้ำได้ชัดขึ้น อาตุกบอกว่าเสียงดนตรีไทยที่ได้ยินมันดังเข้ามาใกล้ราวกับว่าแหล่งกำเนิดเสียงกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาเธอจึงเดินไปยืนอยู่ที่ข้างหน้าต่างแล้วพยายามมองผ่านความมืดนอกหน้าต่างออกไปก่อนที่เธอจะเหลือบไปเห็นยอดต้นกกที่ขึ้นหนาทึบในบึงเริ่มสั่นไหว คล้ายกับว่ามีบางอย่างกำลังคืบคลานอยู่ด้านล่างผืนน้ำในแวบแรกที่เห็นอาตุกก็คิดว่าคงจะเป็นตัวเงินตัวทองหรือไม่ก็อาจจะเป็นจระเข้ที่อยู่ชุกชุมในบึงน้ำแต่ทว่าเพ่งมองดูอยู่สักพักเธอกลับเห็นเป็นยอดแหลมของชฎาสีทองโผล่ขึ้นมาจากดงกก แล้วมันก็สะท้อนกับแสงไฟข้างตึกที่เปิดเอาไว้นั่นจึงทำให้เธอฉุกคิดขึ้นมาได้ในทันทีว่าสิ่งที่เห็นไม่ใช่อะไรที่ควรจะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำในลักษณะดังกล่าว อาตุกรู้สึกตะลึงกับสิ่งที่เห็นจนทำอะไรไม่ถูกแล้วไม่นานขบวนของนางรำที่มาพร้อมกับวงดนตรีครบชุดก็ค่อยๆเคลื่อนตัวขึ้นมาเหนือดงกกราวกับว่าลอยได้ร่างกายของพวกเขาเปื่อยยุ่ยราวกับเนื้อตุ๋นบางร่างที่เห็นก็ไม่มีแขนบางร่างที่กำลังรำกลับมีชิ้นส่วนของร่างกายหลุดลงไปในน้ำนอกจากนี้ยังมีบางร่างที่ไม่มีศีรษะอีกด้วย เหล่าผีนางรำค่อยๆโผล่ขึ้นมาเหนือดงกกแสงจันทร์ที่ลอดผ่านรูโหว่ตามร่างกายของพวกเขาทำให้เดาได้ว่าร่างกายของทุกคนเปื่อยยุ่ยมากแค่ไหนเสียงหมาหอนก้องดังขึ้นเมื่อขบวนผีเข้าใกล้เขตชุมชน และความกลัวก็เล่นงานอาตุกจนแทบก้าวขาไม่ออกราวกับเธอถูกตรึงเอาไว้อยู่กับที่อย่างไม่รู้ตัว และได้แต่ยืนมองเหล่าผีนางรำค่อยๆเดินผ่านทางดินลูกรังซึ่งอยู่ห่างจากบ้านออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร อาตุกบอกว่าท่าทางการเดินของพวกมันแข็งทื่อแตกต่างจากการเคลื่อนไหวของมนุษย์ปกติ และดูเหมือนกับว่าในคืนนี้คนที่เห็นพวกมันจะมีแค่อาตุกเพียงคนเดียวเท่านั้นเพราะในตอนนั้นอีกฟากหนึ่งของถนน มีผู้ชายกำลังปั่นจักรยานสวนมาตามทางซึ่งอาตุกก็คาดเดาเอาไว้ว่าไม่กี่อึดใจชายคนนั้นน่าจะพบกับพวกผีนางรำแล้วตกใจสุดขีดเป็นแน่ แต่ภาพที่เห็นมันกลับไม่เป็นอย่างที่เธอคิดเอาไว้เพราะชายคนนั้นปั่นจักรยานผ่านพวกมันไปหน้าตาเฉย ราวกับว่าเขามองไม่เห็นสิ่งผิดปกติใดๆเลยสักนิด โดยจักรยานคันดังกล่าวก็แล่นทะลุผ่านกลางขบวนผีนางรำนั่นจึงยิ่งทำให้อาตุเข้าใจได้ว่าในตอนนี้ มีแค่เพียงเธอคนเดียวที่มองเห็นเหล่าผีในค่ำคืนสยองขวัญ เสียงดนตรีที่บรรเลงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องก่อนที่ขบวนจะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้กับบ้านของอาตุก พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งจนทำให้เธอต้องยกมือขึ้นมาปิดจมูก ก่อนที่ความน่ากลัวจะเพิ่มขึ้นมาเมื่อเหล่าผีนางรำพร้อมใจกันหันหน้าแล้วแหงนขึ้นมามองที่เธอราวกับจะถามกันด้วยสายตาว่าเห็นหรือเปล่าซึ่งอาตุกก็ได้แต่ภาวนาในใจอยู่เงียบๆนะครับว่าขอให้พวกมันเดินผ่านไปเสียทีแถมในจังหวะที่พวกมันแหงนขึ้นมามอง เสียงดนตรีทั้งหมดก็เงียบลงราวกับปิดลำโพงจนส่งผลให้บรรยากาศโดยรอบเหลือไว้แค่เพียงเสียงหมาหอนที่ดังระงม ทันทีที่ขบวนแห่ผีเดินผ่านบ้านของอาตุกไปผีทุกตนก็หันกลับไปมองทางตามเดิมแล้วมือตะโพนของวงก็เริ่มตีให้จังหวะช้าๆก่อนที่เครื่องดนตรีชิ้นอื่นๆจะบรรเลงขึ้นมาตามจังหวะ จนกลายเป็นเพลงที่ถูกบรรเลงครบวงอีกครั้งแล้วขบวนผีนางรำก็เคลื่อนตัวออกไปตามทางที่ทอดยาวก่อนที่จะเลือนหายไปกับสายหมอกในช่วงปลายฝนต้นหนาวตามระยะทาง เมื่อขบวนผีหายลับไปในความมืดอาตุกก็ยังคงยืนอยู่จุดเดิมไม่ได้ไปไหนพร้อมกับคำถามมากมายที่วนเวียนอยู่ในหัว ว่าพวกมันคืออะไรกันแน่ทำไมเธอถึงเห็นแค่เพียงคนเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นความจริงหรือว่าความฝันแต่แล้วอยู่ดีๆเธอก็รู้สึกหน้ามืดแล้วหมดสติลงไปตรงนั้นเลย โดยเธอก็ไม่รู้ว่าหลับไปนานแค่ไหนนะครับจนกระทั่งแสงอาทิตย์ของเช้าวันใหม่สาดผ่านหน้าต่างมากระทบที่เปลือกตานั่นจึงทำให้เธอค่อยๆตื่นขึ้นมาแล้วคิดว่าเรื่องเมื่อคืนคงเป็นแค่ความฝันแต่พอคิดทบทวนถึงช่วงก่อนที่ตนจะสลบไปเมื่อคืนเธอก็พึงระลึกได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความฝันแต่เป็นความจริง เมื่อเหลือบไปมองเวลาที่นาฬิกาแขวนผนังอาตุกก็พบว่าเวลาในตอนนั้นสายมากแล้วเธอจึงรีบอาบน้ำแต่งตัวลงไปเปิดร้านซึ่งก็มีลูกค้าประจำมานั่งรออยู่หน้าร้านเต็มไปหมดนะครับและแม้ว่าวันนั้นลูกค้าจะสังเกตเห็นความผิดปกติของเธอแต่อาตุกก็ไม่ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ใครฟังแต่สิ่งที่เป็นเหมือนกุญแจไขความลับของสิ่งที่อาตุกเห็นกลับมาพร้อมชายชาราที่มีชื่อว่าลุงชงซึ่งเป็นสัปเหร่อประจำวัดในหมู่บ้านและนานๆครั้งถึงจะเห็นลุงชงออกมานอกวัด ซึ่งวันนี้มันก็แปลกมากๆที่แกเดินมาสั่งกาแฟที่ร้านก่อนที่จะเดินไปนั่งอยู่โต๊ะตัวใหญ่ซึ่งตั้งอยู่กลางร้าน ในตอนนั้นชาวบ้านคนหนึ่งที่เห็นว่าลุงชงดูเหนื่อยล้าราวกับคนที่ไม่ได้หลับได้นอนมาทั้งคืนจึงเข้าไปถามกับแกด้วยความสงสัยนั่นจึงเปิดโอกาสให้ลุงชงเริ่มเล่าเรื่องบางอย่างที่เกิดขึ้นภายในพื้นที่วัดเมื่อคืนก่อนและประเด็นที่แกเล่ามามันก็เกี่ยวข้องโดยตรงกับสิ่งที่อาตุกได้พบได้เจอในเมื่อคืนวันพระที่ผ่านมา ลุงชงเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงจริงจังว่าเมื่อคืนมีกองทัพผีเป็นวงมโหรียกขบวนมาที่วัด ทำเอาพระและเณรในวัดตกใจจนวิ่งพล่านกันไปทั่ว ลุงชงบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกมันมาโดยปกติในวันพระใหญ่พวกมันมักจะมาขอส่วนบุญจากหลวงตาเพราะหลวงตาจะสวดมนต์เพียงลำพังอยู่บนกุฏิ แต่ปกติแล้วพวกมันจะมากันทีละตนสองตนแต่เมื่อคืนไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุอันใด พวกมันถึงยกขยงกันมาเป็นขบวนใหญ่ แล้วพวกมันก็มาออกกันอยู่ที่ใต้ถุนกุฏิหลวงตาทางฝั่งของพระและเณรที่ยังไม่แก่พรรษาพอเห็นเข้าไปอย่างนั้นก็พากันวิ่งหนีจนวุ่นสร้างความลำบากให้ลุงชงต้องออกไปควบคุมสถานการณ์ ลุงชงบอกว่าเหตุการณ์ของคืนที่ผ่านมามันเริ่มต้นขึ้นเมื่อจู่ๆหมาทั้งวัดก็พากันโก่งคอหอนขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุฝูงค้างคาวที่เกาะอยู่บนยอดเมรุกับใต้ร่มไม้ต่างก็พากันบินวุ่นราวกับหนีอะไรสักอย่าง แล้วไม่นานนักก็มีสายหมอกปริศนาค่อยๆลอยเข้ามาปกคลุมจนทั่วบริเวณพื้นที่วัด ในตอนนั้นลุงชงก็กำลังขนไม้เก่าที่หลวงพ่อสั่งให้ไปรื้อมาจากโกดังใต้ศาลามาเตรียมเอาไว้และด้วยความที่แกเพิ่งจะกลับมาจากวงไฮโลที่บ้านเพื่อนนั่นจึงทำให้ลุงชงมาเริ่มทำงานเอาในตอนยามดึกแต่พอมีสายหมอกลึกลับลอยเข้ามาสัมผัสที่เนื้อหนังคนที่เคยร่ำเรียนวิชาอาคมอย่างลุงชงก็รับรู้ได้ทันทีว่ามีอะไรบางอย่างไม่ปกติกำลังใกล้เข้ามา ลุงชงรีบวิ่งออกไปที่หน้าโค้งวัดก่อนที่จะชายตามองไปตามทางเดินมืดๆแต่สิ่งที่ปรากฏอยู่บนถนนกลับเป็นขบวนแห่ที่กำลังเคลื่อนผ่านสายหมอกเข้ามาช้าๆ พร้อมกับเสียงดนตรีไทยที่ดังกระหึ่มจนส่งผลให้ขนลุกลุงชงจึงรีบวิ่งเข้าไปบอกพระและเณรไม่ให้พากันออกมาแต่มันก็ไม่ทันเสียแล้วครับ ทางเณรจุกที่ออกมาล้างบาตรให้หลวงตาเพราะเกรงว่าตัวเองจะตื่นไม่ทันในวันรุ่งขึ้น ก็เป็นคนแรกที่เห็นเข้ากับขบวนผีนั่นจึงทำให้เณรจุกแหกปากร้องดังลั่นแล้ววิ่งหนีซึ่งเสียงร้องดังกล่าวก็ปลุกให้พระและเณรรูปอื่นๆตื่นขึ้นมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ก่อนที่พวกเขาจะเห็นภาพอันน่าสยดสยองของขบวนผีนางรำ จนทำให้เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายกันทั้งวัดลุงชงจึงรีบวิ่งไปตามต้อนให้ทุกคนกลับมาอยู่ในความดูแลของแกเพราะแกเป็นสัปเหร่อที่มีวิชาอาคมอยู่พอสมควรและสามารถรับมือกับเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไม่ลำบาก ขบวนผีเดินผ่านไปอย่างไร้การหยุดชะงักและจุดหมายที่แท้จริงของพวกมันก็คือใต้กุฏิที่หลวงตากำลังสวดมนต์แผ่บุญแผ่กุศลอยู่โดยพวกมันก็เข้าไปนั่งฟังอย่างสงบราวกับญาติโยมที่เข้ามานั่งฟังพระเทศน์จนกระทั่งสิ้นเสียงสวดจากบนกุฏิ พวกผีเหล่านั้นก็ค่อยๆเลือนหายไปทีละตน จนเหลือทิ้งไว้แต่เพียงความเงียบงัน และหลังจากนั้นหลวงตาก็ลงมาจากกุฏิพร้อมกับอธิบายให้ทุกคนฟังว่าพวกเขาน่าสงสารไปผุดไปเกิดไม่ได้เพราะยังหวงสมบัติ นั่นจึงส่งผลให้เขาเหล่านั้นติดอยู่ในบ่วงกรรม แล้วกลายเป็นอสุรกายที่ก่อกรรมเพื่อความอยู่รอดบาปจึงสะสมมากขึ้นเรื่อยๆจนอาตมาเองก็ช่วยได้แค่เพียงแผ่เมตตาให้เท่านั้น ไว้วันพระใหญ่ครั้งต่อไปพวกเขาต้องมาอีกแน่อาตมาจะย้ายไปแผ่เมตตาที่ป่าช้าแทนแล้วกันเพื่อพระใหม่และชาวบ้านจะได้ไม่พากันตกใจ เมื่อหลวงตาพูดจบท่านก็เดินกลับขึ้นไปบนกุฏิ นั่นจึงทำให้ทุกคนเข้าใจว่าขบวนนางรำปริศนาเป็นดวงวิญญาณที่ถูกตรึงเอาไว้อยู่ในบึงน้ำแห่งนี้มานานปีโดยความที่พวกเขาหวงแหนที่ดินและสมบัติเดิมแต่ในปัจจุบันเมื่อความเจริญหลั่งไหลเข้ามาบึงน้ำลึกลับก็ถูกเปลี่ยนเป็นบ่อเลี้ยงกุ้ง วิญญาณที่เคยหลอกหลอนผู้คนก็หายไปตามกาลเวลาและไม่มีใครได้พบได้เจอพวกเขาเหล่านั้นอีกเลย ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวที่คุณกิตส่งเข้ามาจบ แม้ว่าบึงน้ำพิศวงนั่นจะกลายเป็นเพียงบ่อเลี้ยงกุ้งในปัจจุบัน ผมก็เชื่อว่าเรื่องราวในอดีตเนี่ยก็ยังคงทิ้งตำนานเอาไว้ในใจของผู้คนในพื้นที่เป็นแน่ ส่วนประเด็นเรื่องที่อาตุ๊กแกเห็นผีแค่เพียงคนเดียวนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเธอคงจะมีบุญหรือว่ามีเซนส์พิเศษที่ทำให้สามารถมองเห็นสิ่งเร้นลับเหล่านี้ได้อีกนัยหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าอาตุ๊กมีจิตใจที่เปิดรับความเชื่อในเรื่องวิญญาณนั่นจึงทำให้เธอรับรู้ได้ถึงการปรากฏตัวของเหล่าผีได้ง่ายกว่าผู้อื่น นอกจากนี้เรื่องราวดังกล่าวยังให้แง่คิดเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยวางไม่ยึดติดกับสิ่งที่เคยครอบครองเพราะการหวงแหนและความโลภอาจเป็นอุปสรรค ในการก้าวไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริงแล้วไม่ทราบว่าท่านผู้ชมล่ะครับ ฟังเรื่องนี้จบแล้วได้แง่คิดอะไรกันบ้าง ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่านสามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับและหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ